นี่คือเหตุผล สาม ข้อที่บอกว่าทำไมคุณต้องลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษี ข้อแรกได้เงินภาษีคืน เพราะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ สอง กำไรจากกองทุนไม่ต้องเสียภาษี เมื่อถือครบเงื่อนไขได้เงินเต็มๆ ไม่โดนหักเพิ่ม สาม สร้างวินัยออมระยะยาวอย่าง อาร์ เอ็ม เอฟ ต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปี เงินที่ลงทุนวันนี้จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ตอนเกษียณ ส่วนไทย อี เอส จี ก็ทำให้เราเก็บเงินอยู่ได้ถึง ห้า ปีสบายๆ ถ้าจะให้คุ้มค่ากว่าสิทธิ์ลดหย่อนภาษีต้องเลือกกองทุนที่มีโอกาสเติบโตได้ดี รับเทรนด์เศรษฐกิจโลกด้วยบลจ.กรุงศรีคัด อาร์ เอ็ม เอฟ และไทย อี เอส จี มาให้แล้ว ห้า กองทุนนี้ครับ เค เอฟ World Index อาร์ เอ็ม เอฟ ลงทุนครอบคลุมหุ้นกว่า สองพัน บริษัททั่วโลกในดัชนีหุ้นโลก เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ครอบคลุมหลายอุตสาหกรรมกระจายความเสี่ยงสุดๆ เค เอฟ จี ดิฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เน้นหุ้นปันผลดีทั่วโลก สร้างโอกาสเติบโตที่ดีและลดความเสี่ยงขาลงได้ด้วย จะลงทุนในทองคำสินทรัพย์ปลอดภัยที่ยิ่งเพิ่มค่าเมื่อโลกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงต้อง เค เอฟ Gold อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนใน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ซึ่งเป็น อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือจะเลือกกองทุนไทย อี เอส จี โอกาสรับผลตอบแทนดีไม่ต้องลงทุนนาน กองทุนแรก เค เอฟ จี บี ไทย อี เอส จี กองทุนพันธบัตรไทยกลุ่มความยั่งยืน เหมาะกับคนที่ชอบความเสี่ยงต่ำและอยากกระจายลงทุนออกจากหุ้นบ้าง กองทุน เค เอฟ ไทย อี เอส จี จะลงทุนในหุ้นไทยที่อยู่ในดัชนี เซ็ต อี เอส จี พร้อมบริหารเชิงรุกเพิ่มโอกาสทำกำไรให้เติบโตอย่างยั่งยืน พิเศษรับเพิ่มหน่วยลงทุน เค เอฟ Cash A มูลค่า หนึ่งร้อย บาท เมื่อลงทุนสะสมทุกๆ ห้าหมื่น บาทในกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และไทย อี เอส จี ที่ร่วมรายการ ลงทุนขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาท เลือกง่ายซื้อสะดวกผ่านแอป Access Mobile ของบลจ.กรุงศรีหรือกรุงศรีแอปได้เลย